KOOHOO Podcast ฟังเมื่อไหร่ก็ได้เรื่อง
โลกของรายการทีวีมีทั้งช่องเก้าการ์ตูนมีทั้งข่าวละครจักรจักรวงวง เกมโชว์ละครหลังข่าวหรือแม้กระทั่งตลกที่อยู่ช่วงก่อนบ่ายทั้งหมดนี้มีอยู่ใน อี พี รายการทีวี อี พี นี้ครับ
เล่าอะไรไม่เล่า
และ อี พี นะฮะเราจะมาว่ากันถึงเรื่องราวของรายการทีวีนะครับที่เราผ่านกันมาจริงๆยุคก่อนยุคโซเชียลยุคก่อนยุคอินเทอร์เน็ตเนี่ยเรามักจะผ่าน รายการทีวีเนี่ยมากัน ผมว่านะ ผมคิดนะทุกคนฮะผ่านทีวีไอ้กล่องจอสี่เหลี่ยมเนี่ยเราผ่านกันมาทุกคนครับเรารับรู้เรื่องราวบางทีเราไม่ได้ดูด้วยซ้ำบางทีเราก็เปิดไว้เปิดนิ่งๆฟังเสียงไว้ดูรายการบ้างดูโฆษณาดูอะไรทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาฉายให้เราดูฮะช่องอะไรบ้างอ่ามีทุกช่องฮะ หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า สิบเอ็ดนู่นนี่นั่นอะไรว่ากันไปนะครับยุคแต่ก่อนจริงๆแล้วทีวีเนี่ยมีไม่กี่ช่องหรอกนะฮะไม่ใช่ยุคนี้ที่แบบโอ้มีเยอะแล้วก็มีทั้งไลฟ์ Facebook มีทั้งอะไรให้เราเสพเยอะแยะมาก ทีวียุคเก่าเนี่ยก็ยังเป็นทีวีที่แบบ เป็นเหมือนกับ สิ่งที่เขาสื่อให้เราสมมติเราอยากดูอันนี้เราก็ต้องไปดูช่องนี้อยากดูอันนี้ก็ต้องไปดูช่องนี้นะครับยุคนี้เนี่ยเป็นยุคที่เราเลือกสื่อทีวีเราอยากดูอะไรเราก็ไปดูในสิ่งนั้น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 นะฮะทีนี้เราผ่านรายการอะไรกันมาบ้างในช่วงวัยเด็กครับอยากให้ลองฮะนึกฮะติ๊กตอกติ๊กตอกครับอ่ะลองนึกกันดู ผมเนี่ยเกิดอยู่ในยุคของยุคในยุคเก้าสิบนะครับ สิ่งที่ผมเสพเนี่ยก็จะนะก็น่าจะแบบคนที่อายุสักแบบยี่สิบกว่าๆจนถึงสามสิบเนี่ยช่วงช่วงอายุเลนเนี่ยนะฮะก็คือช่วงอายุเลนผู้ฟังส่วนใหญ่ของผมเนี่ยนะฮะก็จะรับรู้เรื่องราวใกล้กัน เหมือนเหมือนกันนะครับเรามาเริ่มกันตั้งแต่เช้าเลยฮะว่าเรารับรู้รายการอะไรบ้างจนถึงเย็นจนถึงดึกเสาร์อาทิตย์วันหยุดนักขัตฤกษ์ว่ากันไปนะครับ เรามากันที่เช้าสุดแรกสุดนะครับแน่นอนว่าเราเป็นเด็ก ไม่ว่าคุณจะเป็นมนุษย์กลางวันหรือกลางคืนอย่างน้อยเด็กทุกคนต้องตื่นเช้า อย่างน้อยเด็กทุกคนมามาละตีห้าถ้าบ้านไกลจะไปโรงเรียนตีห้าต้องตื่น ใกล้เข้ามาหน่อยหกโมง ใกล้เข้ามาอีกเจ็ดโมงถ้าบ้านอยู่ใกล้ที่โรงเรียนตื่นเจ็ดโมงครึ่งแปดโมงก็ยังทันอย่างน้อยไปให้ทันเข้าแถวเคารพธงชาติถ้าคุณเข้าแถวไม่ทันก็จะมีฝ่ายปกครองมาดัก จดชื่อ ทำโทษ อย่างน้อยคุณต้องไปก่อนเคารพธงชาติดังนั้นครับทุกเช้าที่เราตื่นขึ้นมาเราก็จะพบกับรายการทีวี ผมว่าฮะส่วนน้อยครับที่แบบตื่นมาแล้วจะไม่มีใครเปิดทีวีเปิดครับถ้าบ้านคุณมี ช่องเดียว สิทธิ์นั้นจะเป็นของคุณพ่อคุณแม่คุณ สิทธิ์นั้นจะเป็นรายการของรายการเล่าข่าว <laughs> ซึ่งผม ไม่รู้ทำไมพ่อกับแม่ต้องเปิดฟังรายการเล่าข่าวนะครับ ถึงเราจะอยากฟังไม่อยากฟังแต่พ่อแม่เราก็ต้อง เปิดรายการเล่าข่าวเราก็จะได้ยินเสียงเขาทุกวันแล้วฮะสวัสดีครับเวลา แปดนาฬิกาเราจะรับรับชมสิ่งที่น่าสนใจนะครับ แล้ววันนี้เราจะมาไล่เรียงกันถึงข่าวของเราที่มี ผู้ร้ายนะครับวางระเบิด ไม่น่าเชื่อฮะว่าผู้ร้ายคนนี้นะครับเป็นคนในครอบครัวของเขา และผู้ร้ายคนนี้ฮะเขาก็มีเทคนิคในการวางระเบิดที่แยบยลทำให้มีผู้เสียชีวิตไปเลยฮะยี่สิบสองรายที่เกิดเหตุและมีผู้เสียชีวิตตามมาในที่โรงพยาบาลอีกสิบแปดคนครับรวมทั้งมีผู้บาดเจ็บ หนึ่งพัน คนนั่นเองนะครับ เราจะได้ฟังข่าวอย่างเงี้ยวนไปเอาจริงๆนะถ้าผมวิเคราะห์ข่าวเนี่ย ฟังข่าวเนี่ยเหมือนจะเป็นเรื่องเดิมแต่เปลี่ยนตัวละครวนไปฮะทั้งปีผมเป็นเด็กผมก็ฟังรายการข่าวไปอย่างเงี้ย จนกระทั่งผมมีทีวีเครื่องที่สองแม่ซื้อมาใหม่ทนไม่ไหวไม่อยากฟังข่าว เครื่องที่สองมาเด็กอย่างเราจะทำอะไรฮะอย่างผมผมมีพี่ชายตื่นมาปั๊บเนี่ยอย่างน้อยต้องกินข้าวเช้าก่อนและแน่นอนเราจะต้องมีการเกี่ยงกันเข้าห้องน้ำดังนั้นครับเด็กอย่างเราก็จะได้ดูทีวีในสื่อการเรียนรู้ที่ดีมาก ที่ผมได้ดูมาทั้งชีวิตในตอนเด็กนั่นก็คือรายการ เจ้าขุนทองครับ <laughs> ผมนี่เป็นแฟนตัวยงเลยนะฮะของขอนของอะไรอะเจ้าขุนทองของอะไรที่เป็น คือเชื่อไหมฮะแต่ก่อนเนี่ยผมไม่รู้ผมนึกว่ามีสัตว์เลี้ยงที่เป็นแบบอย่างนี้จริงๆมาพูดได้จริงๆซึ่งก็ไม่มีใครบอกว่าเป็นหุ่นมือนะฮะ ใช่ผมย้อนกลับไปคิดถึงแบบ ผมดูเจ้าขุนทองอ่ะผมก็จะแบบ ชอบอ่ะคือทุกเช้าอ่ะต้องมีเสียงมาละเจ้าขุนทองเจ้าขุนทองวันนี้ฉันชื่อขอน ขอนลอยมาแล้ว ฉันชื่อขอนขอนลอยมาเจ้าขุนทองไปไหนฉันอยู่นี่เออเราก็จะดู รายการเนี้ยในตอนเช้าเปิดไปดูหรือไม่ดูไม่รู้แต่ได้ยินเสียงเข้าหูทุกวันและแน่นอนครับทุกรายการนั้นจะต้องมีโฆษณานะฮะซึ่ง ถ้าใครอยากฟังเรื่องโฆษณาก็ไปฟังใน อี พี ก่อนหน้านี้ได้นะครับเรื่อง อี พี โฆษณาซึ่งเล่าไปหมดแล้วนะฮะ <laughs> วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องของรายการทีวีนะครับแต่ถ้าใครอยากจะอ่านหนังสือที่ดีฮะโกโกโมร็อกโกโมร็อกโกนั้นโก้จริงๆครับสำนักพิมพ์แซลมอนบุ๊กฮะผมเขียนเองนะครับผมอ่ะเราขายของเรียบร้อยแล้วเราไปกันต่อเช้าเราฟังเจ้าขุนทอง แล้วเราก็ไปโรงเรียนกันนะฮะ กลับมาตอนเย็น กลับมาตอนเย็นฮะเราก็จะได้ดูรายการอะไรฮะ ข่าวเย็นเหมือนเดิมนะครับชีวิตเราอยู่กับข่าวนะฮะเราดูข่าวเย็นจบนะครับทีนี้สิ่งที่ผมรอคอย ก็จะมาในเวลาที่ผมได้กินข้าวเย็นนะครับเราจะกินข้าวเย็นกันทั้งครอบครัวนะฮะซื้อข้าวเย็นมากินมาทำกันเอง ประมาณหนึ่งทุ่มครับละครมาละผมชอบมากถ้าเป็น ถ้าเป็นช่วงเวลาจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยก็จะเป็นละครอันหนึ่งที่ผมเคยดูเป็นละครแบบเหมือนละครเด็กอะ ละครเด็กแบบกินข้าวกับครอบครัวละครย้อนเวลา ละครย้อนเวลาสักอย่างหนึ่งนะฮะ ย้อนเวลา จบจากอันนี้นะครับหรือถ้าคุณจะดูอีกช่อง อีกเรื่องนึงศุกร์เสาร์อาทิตย์ซึ่งผมเนี่ยก็จะได้ดูแต่ละครศุกร์เสาร์อาทิตย์เพราะวันอื่นเนี่ยง่วงนอนไม่ไหว อยู่ถึงสี่ทุ่มไม่ไหวสามทุ่มก็หลับปุ๋ยสองทุ่มก็หลับแล้วตื่นเช้ามาก็ไปโรงเรียนแล้วไม่ค่อยได้ดูแม่ไม่ค่อยได้ดูละครจันทร์ถึงพฤหัสเท่าไหร่ก็จะได้ดูละครแบบว่า ศุกร์เสาร์อาทิตย์เงี้ยนะฮะวนไป ทีนี้ อันนี้เป็นเรื่องราวของวันธรรมดานะครับส่วนเรื่องราวของเสาร์อาทิตย์ก็จะแตกต่างจากนี้หน่อยนะครับวันเสาร์อาทิตย์ ผมจะเริ่มต้นวันไม่ได้เลยและทุกคนก็จะเริ่มต้นวันไม่ได้เลย นะครับถ้าเรายังไม่ได้ดูช่องเก้าการ์ตูน ช่องเก้าการ์ตูนนี่คือเป็น สิ่งที่อยู่คู่กับเรามาตราบชั่วชีวิต ผมนี่อยากกราบช่องเก้าการ์ตูนเป็นพ่อกับแม่บุญธรรมของผมเลยนะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่า ช่องเก้าการ์ตูนนี้ ให้อะไรกับผมเยอะมากนะครับตั้งแต่เริ่มแรก เรื่องแรก ที่ผมผมจำผมผมจำได้นะเรื่องแรกสุดเนี่ยไม่เป็นโดเรมอนก็เป็นอาราเล่เออจำได้เลย ไม่โดเรมอนก็อาราเล่นาบิตะชิชูกะใจแอนอันนี้จำได้ ไม่ไม่ก็อาราเล่จิ้มอุนจินะฮะผมจำได้นะครับถัดจากนั้นไปก็มีโปเกมอนดิจิมอน อ่าอะไรอะ อ่าโคนัน เอ่ออะไร Hunter X Hunter One Piece อะไรอีกเยอะแยะมาก เพอชีวิตผมเสาร์อาทิตย์ตอนเด็กผมจะเริ่มต้นตอนสิบโมงก็คือ เก้าโมงสิบโมงก็คือการ์ตูนจบถึงจะไปใช้ชีวิตเป็นเด็กได้ในช่วงเวลานั้นนะครับก็จะต้องรอดูอันนี้ก่อน อันนี้ทั้งหมดที่ว่ามานี้นี่คือเป็นชีวิตประจำวันที่ผมได้เกี่ยวพันผูกพันกับรายการทีวีในช่วงเด็กๆอันนี้คือยังไม่นับวันที่สมมุติว่าเราไม่สบาย เราไม่ได้ไปโรงเรียน เอาละเหล่านี้แหละเราจะได้มีค้นพบโลกใหม่ถ้าคุณเคยไม่สบายนะแล้วแบบคุณสมมติคุณไม่ได้ไปโรงเรียนมาธรรมดาวันหนึ่งอ่ะคุณจะได้พบค้นพบโลกใหม่ของ ผู้ใหญ่ของแม่แม่เป็นแม่บ้านอ่ะแม่ผมเป็นแม่บ้านก็จะเปิดทีวีไว้ ซึ่งปกติเนี่ยผมจะไปโรงเรียนเช้ากับเย็นพักเสาร์อาทิตย์ไปเช้ากับเย็นห้าวันพักเสาร์อาทิตย์ซึ่งผมไม่ไม่เคยรู้เลยว่ารายการทีวีที่แม่ผมดูในตอนกลางวันวันธรรมดามีอะไรบ้าง ซึ่งพอเราป่วยอ่ะแล้วเราไปโรงเรียนไม่ได้อ่ะเราจะได้รู้เลยว่าโลกของทีวีมันช่างไกลนัก โลกของรายการทีวีมันช่างล้ำลึกนัก ลึกมาก อ่ะเราจะมาเริ่มตั้งแต่รายการแน่นอนฮะเราจะมีข่าว และไม่รู้ทำไมครับไอ้ช่วงสายๆอ่ะ ช่วงสายๆนะ มันจะต้องมีรายการแบบละครจักรๆวงๆอ่ะ ปลาบู่ทองเงาะป่า ซึ่ง ผมต้องบอกตรงนี้เลยว่า นักแสดงผู้ชายที่มาออก รายการเหล่านี้เนี่ยผมว่านะเขาต้องมีแผนกแคสติ้ง ใครหัวนมดำ เอามาเล่น ใครหัวนมอมชมพูคัดทิ้ง เชื่อไหมฮะ ร้อยทั้งร้อย พระเอกจากจากวงวงที่ถอดเสื้อที่ใส่อีอะไรที่มันพาดเป็นกากบาทตรงตรงตัว ต้องหัวนมดำไม่รู้ทำไมหัวนมบอดหัวนมดำหัวนมอมชมพูขาวๆจากจากวงวงไม่ค่อยรับฮะ คือคัดคนจากหัวนมดำฮะ <laughs> คือ คือคุณแต่งชุดสมัยก่อนแล้วคุณมาโชว์หัวนมดำให้เด็กอายุประมาณแบบเก้าขวบสิบขวบดูอ่ะพี่หัวนมดำยังไงพี่ผมรู้แล้วแบบโอ้โห แล้วผมมองนมตัวเองอ่ะดีนะกูอมชมพู <laughs> ตอนนั้นนะ ซึ่งผมโตมาผมก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะไอการหัวนมดำหัวนมบอดหัวนมอมชมพูนี่คือมัน ยังไงอ่ะมันเป็นพันธุกรรมหรือมันเป็นอะไรมันยังไงคือยังไงถ้าญาติเราหัวนมดำเราต้องหัวนมดำอะไรอย่างเงี้ยเหรอเออไม่รู้เหมือนกัน แต่จากที่คุณดู ละครจักรจักรวงวงที่ผมชอบมาก ละครจักรจักรวงวงในช่วงสายของวันธรรมดา คือมันจะไม่เนียนเท่าแบบละคร อนาคตก็คือทุกวันนี้นี่เองนะครับและนี่คือทั้งหมดของ อี พี รายการทีวีในเล่าอะไรไม่เล่าในวันนี้ครับส่วนสัปดาห์หน้าจะเป็นเรื่องอะไรครับอย่าลืมฮะหนึ่งทุ่มทุกวันเสาร์ฮะรายการเล่าอะไรไม่เล่าเราจะมาเล่าเรื่องเล็กๆขยายให้ใหญ่ๆที่มีจุดร่วมกันให้คุณได้ฟังกันนะครับพบกันใหม่ อี พี หน้าในวันเสาร์หน้าเวลาหนึ่งทุ่มตรงครับไปแล้วฮะวันนี้สวัสดีครับไปดูของฝากนักกอล์ฟกัน
เล่าอะไรไม่เล่า
KOOHOO Podcast